ไรอัลก้าวสู่ศิลปินนักร้องเต็มตัว เปิดตัวซิงเกิลแรก รักเก่าข้างกองฟางไรอัล กาจบัณฑิต จำปาสิงห์แชมป์ไมค์หมดหนี้ที่ครองแชมป์หลายสมัยมากที่สุด ล่าสุดไรอัลเดินทางก้าวสู่อีกหนึ่งฝันกับการเป็นศิลปินนักร้องอย่างเต็มตัว ภายใต้สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด โดยเปิดตัวซิงเกิลแรกกับเพลง รักเก่าข้างกองฟาง บทเพลงลูกทุ่งแท้ๆ ซึ่งบอสฮามัมนำมาทำใหม่เพื่อให้ไรอัลเป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงซึ้งกินใจนี้โดยเฉพาะแถม เอ็ม วี ของเพลงยังไม่ธรรมดา เพราะได้ ซี ศิวัฒน์ จับมือ เอมี่ กลิ่นประทุม ควงคู่กันมาร่วมแสดง ซึ่งนับเป็นการเล่น เอ็ม วี เพลงลูกทุ่งเป็นครั้งแรกของทั้งคู่อีกด้วย โดยเรื่องราวใน เอ็ม วี นั้น บอกได้เลยว่าทำให้คนดูต้องหลั่งน้ำตากับโศกนาฏกรรมความรักของทั้งคู่แน่นอนอซิงเกิลเพลง รักเก่าข้างกองฟาง จะเปิดตัวให้ได้ฟังกันทั่วประเทศในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาทางยูทูบ ยุ้งสดบันเทิง ไรอัล กาจบัณฑิต รักเก่าข้างกองฟาง ยุ้งข้าวเรคคอร์ด